สวัสดีครับ บริษัท Apple มึงใช้อะไรคิดพ่อแม่พี่น้องชาวไทย บริษัท Apple เพิ่งมาอุจจาระภาพใส่หน้าชาวไทยทุกๆคน คลิปวิดีโอที่ Apple ออกมาเมื่อ สองสาม วันก่อนนะครับ เปรียบเสมือน Apple อุจจาระภาพใส่หน้าของชาวไทย แล้วพออุจจาระเสร็จแล้ว หันกลับไปให้ชาวไทยซื้อ iPhone บอกว่าไม่ใช่อุจจาระนะ เป็นไอติมกินซะ ผมดูคลิปนี้แล้ว แล้วโมโหจริงๆ ควรจะตอบสนองยังไง เดี๋ยวคราวหน้าที่ต้องเข้าส้วมนำ iPhone นั้น แทนที่จะใช้กระดาษทิชชู่อ๋อโทษนะ คนไทยไม่ได้ด้อยพัฒนาไม่ได้ใช้กระดาษทิชชู่มาเปื้อนทวาร คนไทยใช้ใส่น้ำนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ สักครั้งหนึ่งคราวหน้าที่ต้องเข้าส้วม แทนที่จะใช้ใส่น้ำใช้ iPhone นั้นเอง แล้วมาเช็ดทวารนะครับ ใช้ iPhone ให้เป็นประโยชน์อย่างที่ควรครับ ผมเห็นว่ามีคนไทยบางคนที่บอกว่าโหไม่เป็นไรขอแค่แบบพูดเล่น มันเป็นโจ๊ก มันไม่ได้เป็นอะไรมาก ไม่ต้องซีเรียสมาก ซีเรียสครับ ดูประเทศไทยพัฒนาขนาดไหน ยกตัวอย่างนิวยอร์กเคยไปไหมครับ โอ้โห ล้าหลังมากนะครับ สกปรกก็สกปรก ระบบรถไฟมันพอๆกับร้อยปีที่ผ่านมา แต่ทุกวันนี้มีคนในประเทศสหรัฐกับประเทศตะวันตกหลายประเทศที่ยังคิดว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่ด้อยพัฒนานะครับสำหรับคนไทยที่ดูคลิปนี้แล้วแล้วไม่โมโหนะครับ ก็ผมไม่รู้จะพูดอะไรนะครับหนึ่งอาจจะเข้าใจภาษาอังกฤษไม่พอ หรือเข้าใจเรื่องวัฒนธรรมที่เขาถ่ายทอดไม่พอ หรือไม่รักชาตินะครับ เพราะว่าดูยังไงคลิปนี้มันดูถูกอย่างแรงนะครับ มันเหยียดประเทศไทยทำให้เมืองไทยดูแย่มาก ฉะนั้นในฐานะที่เป็นเจ้าของภาษาอังกฤษนะครับ เหมือนที่เราทำกับคลิปลิซ่าเมื่อสองสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ผมจะดูแต่ละฉากของคลิปนี้นะครับ แล้วบอกว่าในสายตาของฝรั่ง มันจะทำให้ฝรั่งมาดูเมืองไทยแบบไหนบ้าง ดูสิครับมีซอฟต์พาวเวอร์อย่างลิซ่าที่ถูกเหยียดมานานแล้ว เรื่องความเป็นไทยเรื่องสีผิวนะครับ แต่สุดท้ายก็สามารถออกคลิป Rockstar ได้ ที่ว่าคงไม่สนใจสีผิวก็เป็นสีนี้แหละ ก็ภูมิใจ นี่คือ Soft Power นะครับ แต่สิ่งที่บริษัท Apple บริษัทสหรัฐทำต่อประเทศไทยในคลิปของ Apple นะครับ มันจะลื้อสิ่งดีๆ ที่คนไทยทำมา ยี่สิบสามสิบ ปีที่ผ่านมาสร้างประเทศชาติให้เป็นผู้นำในภูมิภาคเอเชีย
Make a ton of money.
Wait! Dave, what are you doing?
โอเค ลองดูนะครับ อันนี้คือ Boardroom เป็นสำนักงานใหญ่ของบริษัทสหรัฐ เป็นบริษัทใดที่ผลิตอะไรสักอย่าง คิดว่าน่าจะเป็นบริษัทที่ผลิต Kitty Litter นะครับ ต้องสังเกตสีสันที่ใช้ในสหรัฐมันดูดี มันดูสวย มันดูหรู นี่คือภาพพจน์ของสหรัฐนะครับ
Just waiting.
We'll do it.
Good morning.
แล้วพนักงานคนนี้นะครับ เขาถูกเจ้านายสั่งว่าเขาก็ต้องไปหาสักแห่งหนึ่งนะครับ พวกลังแล้วแพ็กเกจใหม่ของผลิตภัณฑ์ของเขา เนื่องจากว่าเขาผลิตในสหรัฐไม่ได้ ต้องหาที่ถูกๆ เขาควรไปที่ไหนนะครับ ที่จะหาอะไรถูกๆ แล้วก็ค่าแรงงานต่ำ
Or should I say,
อ่าลองดูนะครับ ดูสีสันมันเริ่มเปลี่ยนแล้ว แล้วก็ดูเครื่องบินนะครับ แทนที่จะเป็นสีสวยๆนะครับ มันก็เริ่มออกเหลืองๆ มันจะเหมือนพวกหนังที่เราเคยดูในยุค เจ็ดสิบ นะครับ ประมาณ สี่สิบห้าสิบ ปีก่อนนะครับ ก็จะเป็นภาพทำนองนี้นะครับ ก็ลองดูมันจะแย่กว่านี้อีก
Or should I say, sawati?
อ่า or should I say สวัสดีนี่ผู้หญิงกำลังพยายามให้ดูว่าจริงๆใช้ Apple หรือเครื่องของ Apple เรียนภาษาได้นะ แต่โทษนะที่ใช้ Apple มาเรียนสวัสดีแสดงว่าการใช้เครื่อง Apple ในการเรียนภาษาไทยมันแย่มาก เนื่องจากว่าเขาออกเสียงไม่ถูกเลย
Work. I didn't sleep at all. I've just been learning the lingo.
I haven't slept a week. I haven't slept at all. นอนไม่หลับเลย เขาทำให้ดูว่าพอไปประเทศไทย มันจะเหนื่อยมาก มันแย่มาก มันไกลมาก ทีนี้เขากำลังตั้งฉากหลักว่ากำลังไปที่ไกลแล้วด้อยพัฒนา
I've just learned greetings and pets.
ฉันรักแมวใช่ไหม
เขามีแอปอยู่บน iPad กำลังเรียนภาษาไทย แต่มันเขียนว่า I love cats do you แต่ดูสิภาษาไทยมันเขียนว่าฉันรักแมวใช่ไหม ซึ่งภาษาไทยมันแปลไม่ถูกอยู่แล้ว ถ้านี่คือการแปลของ Apple มันห่วยแตกมาก
ฉันรักแมวใช่ไหม
Attention passengers, we are beginning our descent.
ก็คลิปนี้ชื่อว่า O O O out of office ไม่ได้อยู่ใน Office ซึ่งเป็นแคมเปญของ Apple อยากจะให้เห็นว่าจริงๆ ไม่จำเป็นต้องอยู่ในออฟฟิศใช้ผลิตภัณฑ์ของ Apple ได้ทุกสิ่งทุกอย่างไม่จำเป็นต้องเข้าออฟฟิศถึงอยู่อีกขั้วหนึ่งของโลกก็ Apple ยังสามารถเชื่อมทุกสิ่งทุกอย่างได้ อ่า นี่คือสนามบินอะไรนะครับ ดอนเมือง แทนที่จะดูสุวรรณภูมินะครับ เขาเลือกดอนเมือง เนื่องจากว่าเป็นภาพพจน์ที่ทุกคนนึกถึงในยุค เจ็ดสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ ประมาณนั้นนะครับ แล้วดูสีออกเหลืองเหลืองแล้วก็ดูคนกำลังเหยียดกันอย่างกว่าปลาทูนะครับ ก็นี่คือภาพพจน์แย่ๆของประเทศไทยแรกพบที่เขามาเจอ
Ugh.
Your ex-wife?
Worse, chat.
Make me a prototype, playa!
Next. Rong Ti Sawat Yingge.
รังทีสวัสดิ์หญิงแก่ คิดว่านี่จะเป็นมุกฝรั่งเราเห็นว่าจริงๆเหมือนเป็นช่วงเช้าแต่เขาพูดราตรีสวัสดิ์หญิงแก่ ซึ่งเป็นมุกของฝรั่งนึกว่าภาษาไทยเป็นภาษาที่ตลก
Reason for visiting?
Well,
He wants half a million boxes.
and that's why we're here.
ผมก็ตัดบางอย่างนะครับ แต่เขาบอกว่าทำไมถึงอยากจะมาเยี่ยมเมืองไทย เขาบอกว่าต้องหาผู้ผลิตกลองผู้ผลิตแพ็กเกจใหม่ เขาก็เลยประทับตราเข้าเมือง
Welcome to Thailand.
This is so exciting. Mm. Ooh, there's mine.
อ่าลองดูเขากำลังรอรับกระเป๋าที่สนามบิน พอสองคนเขาได้กระเป๋าแล้ว แต่ลุงคนนี้กระเป๋ายังมาไม่ถึง แล้ว
You've got to be kidding me.
สุดท้าย กระเป๋ามาไม่ถึงกรณีจะให้เห็นว่าไปเมืองไทยก็ของต้องหายแน่ๆเลย
David, I'm happy.
Well, I'm not happy. I'm tired and I'm sweaty and my bag isn't here.
No, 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 no. My nickname is Happy.
ฉากนี้มันน่าสนใจจำหนังเรื่อง Hangover ได้ไหมครับ ก็มีคนเอเชียคนนั้น เขาจะพยายามให้คนนี้ดูคล้ายๆกัน แต่เป็นคนไทย เขาบอกว่า I'm happy แล้วอันนี้คือมุกของจริงๆเป็นไม่ได้เป็นมุกของคนไทยเป็นมุกฝรั่ง เนื่องจากว่าเขาบอกว่าเขาชื่อ happy I'm happy เพราะว่าลุงฝรั่งเขาคิดว่า happy ได้ยังไงของผมหายแล้วคุณ happy ไม่ใช่ชื่อผม happy นะครับ
Don't worry about your luggage. I'll find it easy squeezy.
But I have nothing to wear.
Relax. Go see my cousin. He'll hook you up.
ทีนี้คนไทยชื่อ Happy แต่จริงๆเห็นชื่อชัดเจนอยู่ที่ป้ายชื่อ ไม่แน่ใจเป็นชื่อจริงหรือเปล่า แต่เอาเป็นว่าคนนี้ชื่อ Happy จะทำเหมือนตัวตลกในเรื่อง Hangover นะครับ เขาบอกว่าเดี๋ยวจะหาให้เขาใช้มุกนี้ easy squeezy ซึ่งเป็นมุกที่เขาใช้ไปเรื่อยๆ แต่คำว่า easy squeezy มันทะลึ่งไปนิดหนึ่ง เพราะว่าถ้าเรานึกถึง easy squeezy ปกติมีสำนวนว่า easy peasy easy peasy เป็นสิ่งที่เด็กๆ เวลาพูดภาษาอังกฤษเป็นเจ้าของภาษา เขาบอกว่า it's easy easy peasy แต่ทีนี้เขาบอกว่า easy squeezy แล้วมันจะมีโทนแบบลามก easy squeezy อาจจะ squeeze อะไรก็ไม่ทราบนะครับ ลองดูคนนี้ดูว่าเขาชอบบีบอะไร แต่ easy squeezy มันไม่ถูกต้อง มันให้เห็นว่าจริงๆ คนไทยคนนี้ภาษาอังกฤษมันแย่มาก แล้วสำนวนก็ไม่ถูกแทนที่จะ easy peasy มัน easy squeezy ซึ่งมันทะลึ่งแล้วไม่มีเจ้าของภาษาอังกฤษใช้คำนี้
Find it easy squeezy.
But I have nothing to wear.
Relax. Go see my cousin.
อ่ะ relax go see my cousin แล้วเขามีนำบัตรนะครับของญาติ ซึ่งญาติมีร้านผลิตเสื้อผ้านะครับ หรือขายเสื้อผ้าอ่าไปหาญาติ ก็เขาให้เห็นว่าไปเมืองไทยนะ มีพวกสแกมเมอร์เยอะขนาดคนที่กำลังจะค้นหาของหาย อาจจะอ้างอิงว่า เฮ้ย อาจไม่หายจริงก็ได้ แต่ไม่เป็นไรไปซื้อเสื้อผ้าใหม่จากญาติผม ก็เป็น scam นี้เองนะครับ มาเมืองไทยก็ต้องโดน scam ถ้าของหายอาจจะหายไม่จริงก็ได้ อาจจะเป็น scammer กำลังอยากให้เราไปซื้อเสื้อผ้าที่ร้านญาติ
He'll hook you up and maybe you can get something nice for your daughters.
แล้วก็บอกว่าแล้วพอซื้อเสื้อผ้าของตัวเอง อาจจะหาเสื้อให้ลูกสาวสองคนนี้ ไม่ได้เป็นลูกสาวนะครับ เป็นพี่น้องที่ทำงานร่วมกัน
Anything to declare?
Only that this is gonna be the best trip ever.
อ่าลองมาดูฉากนี้ซึ่งต่อจิตใต้สำนึกของฝรั่งที่อยู่ประเทศตะวันตก ลองมาดูฉากนี้ซึ่งต่อจิตใต้สำนึกของฝรั่งที่อยู่ประเทศตะวันตก มันน่าสนใจมาก ถ้านึกถึงอินเดียหลายคนก็จะนึกถึงความสกปรกวุ่นวายเสียงดัง แล้วดอกไม้เป็นพวงมาลัยสีส้มอย่างนี้ ซึ่งถามหน่อยถ้าขึ้นรถแท็กซี่หรืออะไรก็แม้แต่ในไทย เขาไม่ได้ใช้พวงมาลัยแบบนี้นะครับ เขาจะใช้แบบด้านหลังเนี่ยครับสีขาวแต่น้อยมากที่จะเจอแบบนี้ อันนี้คือภาพพจน์ของอินเดีย แต่ว่าในสายตาของฝรั่ง เอเชียก็คือเอเชีย อินเดียไทยพอๆกัน ซึ่งลองดูต่อไปเขาจะพยายามประดับหลายๆฉากโดยใช้พวงมาลัยสีส้ม ซึ่งมันไม่เหมือนที่เราจะเจอในประเทศไทยเหมือนอินเดียมากกว่า แต่ว่าสำหรับฝรั่งเวลาอยากจะเชื่อมโยงความหมายของสกปรกวุ่นวาย แก่ด้อยพัฒนา เขาจะมีภาพแบบนี้ในสายตาของฝรั่งเขาถือว่าเป็น tacky แต่ยังไงเขาก็ประดับอย่างนี้เลยเขาเขาอยากจะถ่ายทอดภาพแบบนี้ ซึ่งมันตรงกันข้ามกับภาพหรูๆของสหรัฐที่เราเห็นสวยๆ เก๋ๆ มันสไตล์สุดๆ แบบนี้มันกลับกันเลย มันพลิกกันเลย แต่จริงๆ ถ้ามองแบบนี้ผมจะไม่คิดว่าอยู่ในประเทศไทยเหมือนอินเดียมากกว่า
ไปไหนครับ
ไปไหนครับ แล้วเห็นว่าเหมือนเป็นกระเทยมาหันไป ซึ่งเป็น stereotype เป็น cliché อีกอย่างหนึ่งที่คนต่างชาติหลายคนมีกับประเทศไทย
Please take us to the Sunrise Paradise Resort.
โปรดพาเราไปที่รีสอร์ทซันไรส์พาราไดซ์
อ่าแล้วเขาจะหัวเราะแคกแคกแคกอย่างนี้เลย แสดงว่าเขารู้ว่าโรงแรมแห่งนี้มันแย่มาก โอเคกำลังอ่าลองดู ผมก็เช็คดูนะครับ อันนี้ไม่ได้เป็นโรงแรมจริง ไม่ได้เป็นที่พักหรือโฮสเทลจริง เขาประดิษฐ์ขึ้นมาอาจจะใช้ฉาก ซี จี ไอ ก็ได้ แต่ที่เราเห็นในนี้มันไม่จริง แต่ว่าเขาทำแบบนี้เพื่อที่จะให้มันดูแย่ถึงแย่ที่สุด สกปรกก็สกปรก แย่ก็แย่เลย ดูหมิ่นไหม หมิ่นครับ
This is my
อ่าลองดู Welcome to Paradise นะครับ แล้วฉากพวกนี้จริงๆเขาประดิษฐ์ขึ้นมาแต่ให้มันซีดให้มันดูแย่มาก ซึ่งเราเห็นว่าเขาตั้งใจที่จะให้กรุงเทพดูเป็นประเทศที่ด้อยพัฒนาที่แย่ที่สุดนะครับ
place.
I'm sure it's nicer inside.
I'm sure it's nicer inside ก็น่าจะสวยกว่านี้อยู่ข้างใน
Brian, here's the room.
Ew, you guys are sharing a room?
Not exactly.
อ่าลองดูห้องนะครับ จริงๆมันน่าเกลียดมาก มันจะดูเหมือนคุกมากกว่า ลองดูเขาก็มีสีน่าเกลียดมันสกปรกก็สกปรก มืดก็มืด แล้วเขาบอกว่าไม่มีแอร์ ยุงเยอะโดนยุงกัด
Oh, I feel nauseous. I
เขาอยากจะอ้วก เขารู้สึกเอียน อยากจะอ้วก อยากอาเจียน
feel hot. Is there even A C or a bathroom?
Guys,
มีเครื่องแอร์ไหม มีห้องน้ำไหม เหมือนประเทศไทยมันด้อยพัฒนาจริง
come on, of course there's a
ๆ แล้วดูมีที่นอนของคนอื่นด้วย ไม่มีห้องจริง คนไทยห้องไม่มี เขาก็ต้องรูดม่านแทนที่จะเป็นห้องแยกกัน
bathroom. Oh.
อ่าแล้วเขาเจอคนนี้เขาเรียกว่าเป็นฮิปปี้แล้วเหมือนกับว่าเขาเมายากำลังซักเสื้อผ้าอยู่อ่างน้ำในห้องน้ำเขาต้องแชร์ห้องน้ำร่วมกัน
What's up?
I,
All right, Dave, this is an actual hotel.
แล้วคนนี้บอกว่าไม่เป็นไรผมช่วยได้จากสหรัฐเดี๋ยวจะใช้เครื่องของ Apple มาหาโรงแรมจริง ไม่ได้เป็นโฮสเทลที่กำลังพักกันอยู่ The Executive Hotel ซึ่งเป็นโรงแรมอีกแห่งหนึ่งที่ประดิษฐ์ขึ้นมาเขาอยากจะให้ดูว่าอันนี้คือโรงแรมที่หรูในประเทศไทย แต่จริงๆ ถ้าดูแล้วมันไม่หรูนะครับ เหมือนโรงแรมจาก ห้าสิบ ปีก่อน แต่เขาอยากจะถ่ายทอดภาพว่าถ้าไปเที่ยวเมืองไทยนะ พักโรงแรมหรูก็จะเป็นประมาณนี้
Brian, this place is perfect.
Brian, this place is perfect. ผู้หญิงคนนี้มองโลกสีชมพู เขาเห็นทุกสิ่งทุกอย่างมันสวยๆ เขาคิดว่าอันนี้สวยที่สุดแล้ว
Dinner in thirty.
I need to get some clothes.
แล้วคนนี้กระเป๋ายังไม่เจอก็ไม่มีเสื้อผ้าใส่
Ooh, I'm gonna order pad thai.
อลองดูอันนี้คือข้างล่างของโฮสเทลเราในสายตาของฝรั่งมันดู tacky มาก มันดูเหมือนไม่มีคุณภาพเลย ถ้าเทียบกับภาพที่เราเห็นตอนฉากแรกของสหรัฐ อันนี้คือตรงกันข้ามเลย นี่คือประเทศไทยครับ
Isn't it like seven A M there?
My leg is making me hungry.
Ooh, crab fried rice.
กำลังใช้โทรศัพท์มาแปลเมนูอาหาร อ่าคนนี้เขาออกไปซื้อของก็ไปซื้อเสื้อผ้าก็ใส่แบบนี้อยากจะตลก ผมเข้าใจเขาอยากจะมีมุก อยากจะให้มันดูสนุกตลก แต่จริง ๆ แบบนี้มันทำให้เมืองไทยมันดูแย่จริง ๆ เหมือนกำลังบอกว่าคนไทยเขาก็แต่งตัวแบบนี้เลย ก็ผมจะเสื้อเสื้อผ้าแบบนี้ใส่จะได้เหมือนพวก local
What?
Wow. Um.
เหมือนคนไทยไม่มีรสนิยม ไม่มี taste เขาจะใส่ tacky tacky แบบนี้เลย
I'm super excited about tomorrow. Let's get the check and then straight to bed.
อ่าทีนี้ลองดูแทนที่จะมีแท็กซี่หรือรถสวยๆ จริงๆ Grab ของเราก็สามารถนั่งเบนซ์ก็ได้แต่ไม่ใช่นะครับ ไม่รู้เขาใช้แอปอะไรแต่สุดท้ายเขานั่งรถคันนี้ถามหน่อยคนไทย ครั้งล่าสุดที่เราเห็นรถที่เป็นหน้าตาแบบนี้เมื่อไหร่กี่สิบปีที่ผ่านมา มันไม่ค่อยจะมีแต่เขาต้องอุตส่าห์ตั้งใจหารถแบบนี้ที่จะให้เห็นว่าประเทศไทยด้อยพัฒนา
What's Thai for I'm nervous?
ดูสิครับ ทุกอย่างยังออกเหลืองๆเหนื่อยๆไปเมืองไทยมันไม่สนุกนะ มันสกปรกก็สกปรกเก่าก็เก่า
Chum Pen Pe.
แล้วผู้หญิงคนนี้ที่เรียนภาษาไทยจากแอปอยู่บน iPhone เขาคิดว่า I am a goat ฉันเป็นแพะ แต่เขาบอกว่าฉันเป็นเพ ซึ่งไม่รู้แต่นี่เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่ว่าถ้าใช้ iPhone ในการเรียนภาษาไทยมันจะแย่มาก อย่าใช้ iPhone หรือ iPad ซะ
Chan Pen Pear.
ฉันเป็นแพะ คิดว่าเขาอยากจะบอกว่าฉันเป็นแพะ
We did it!
แล้วสุดท้ายเขาสำเร็จจนได้
How do you say booyah in Thai?
How do you say booyah ในไทยคำว่า booyah ภาษาอังกฤษจริงๆ ชาวสหรัฐเขาใช้เมื่อเขาสำเร็จแล้วเขาจะบอก booyah หมายความว่าสำเร็จแล้ว ผู้หญิงคนนี้ที่เป็นบรมาจารย์ภาษาไทย
I think it's just booyah.
Booyah!
เนื่องจากว่าเขารู้ภาษาไทยหมดเพราะว่าเขาใช้แอป iPhone แล้ว
What's next?
We send the contract to Chad and then we hit the pool. Hard.
ฉากนี้น่าสนใจมาก ถ้าเป็นฝรั่งนะครับ เขาคิดว่าผู้ชายยิ่งเป็นผู้ชายที่หน้าตาเหมือนลุงลุงแบบนี้ ถ้าอยู่บ้านของเขาเองไม่มีทางที่ผู้หญิงหรือใครจะมองเขา แต่ว่าพอมาเมืองไทยเขากลายเป็นคนที่หล่อ handsome ก็อันนี้จิตใต้สำนึกกำลังถ่ายทอดภาพแบบนี้ให้เห็นว่าพวกแบบ middle age man ลุงแก่ๆมาเมืองไทยเขาจะหล่อมากนะ คนสหรัฐตกใจ
What? I like it.
This is so fun. So fun.
ก็ดูสนุกมากนะ มาเมืองไทยอยู่โรงแรมหรูมันสนุกแต่จริงๆมันไม่สนุกเลยแล้วไม่สวยเลย ก็ถ้าเป็นทททคงโมโหมาก ทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามีสวยๆหรูๆในประเทศไทย แต่เขากำลังถ่ายทอดภาพว่ามาเมืองไทย นี่ถือว่าหรูที่สุดแล้วนะครับ
Should we go sightseeing?
Last night I had the strangest dream.
แล้วถ้าเราสังเกตทุกอย่างที่เขาทำมันแบบคิชมาก มันเป็นสิ่งที่ด้อยคุณภาพแต่น่ารักนะ นี่คือภาพพจน์ที่เรากำลังถ่ายทอดของประเทศไทย
No one to hold you, what does that mean?
เหมือนกับว่าดูสิคนไทยน่ารักนะ รสนิยมก็ไม่มีพัฒนาก็ไม่ แต่มันก็น่ารักนะ
You said,
Anybody gonna break my stride? Nobody gonna hold me down. Oh no!
Brian, it is six thirty A M.
อันนี้เป็นอีกอย่างหนึ่งให้เห็นว่าถึงคนนี้พอขาหักเขาก็เดินทางไม่ได้ แต่เขาสามารถมีส่วนร่วมกับกลุ่มนี้ ถึงแม้ว่าเขายังอยู่สหรัฐอยู่มันหกโมงเช้าที่เมืองไทยอาจจะประมาณหกโมงเย็นหรือสามทุ่มแล้วแต่คนที่อยู่เมืองไหน แต่ถ้าใช้เครื่องของ Apple เหมือนกับว่าเขาสามารถปาร์ตี้เวลาเดียวกันได้ ถึงแม้ว่าอยู่อีกขั้วหนึ่งของโลก อ่าอันนี้เป็นแตรของรถยนต์จากประมาณร้อยกว่าปีที่ผ่านมา ลึกๆเวลาฟังเสียงนี้สำหรับฝรั่งเขาจะคิดว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่ด้อยพัฒนา แตรรถยนต์ก็ยังเหมือนรถจากร้อยปีที่ผ่านมา
Brian, have you called the other factories?
Yeah, they all said no except one. But it's in Rayong. It's two hundred miles away. You'll
เขาบอกว่าโรงงานแรกปฏิเสธงานเขาก็ต้องไปหาอยู่ที่อื่นที่ระยอง มันไกลมากไม่อยากจะต้องไประยอง
never make your flight.
I just want to go home.
คนนี้อยากจะกลับบ้านเขารู้สึกแย่มากที่มาเมืองไทย
At least you got a holiday.
This has not been a holiday.
เขาบอกว่ามาเมืองไทยแบบนี้ในคราวนี้ไม่ได้เที่ยวนะ เรารู้สึกแย่มาก
To do something.
No, I'm done.
เขาบอกว่าเขาพอแล้วก็เบื่อสุดๆแล้ว
I'm sick of clients and constant curveballs. I haven't slept in two days.
เขามาเมืองไทยเขานอนไม่หลับเป็นสองวัน เพราะอะไร เพราะอยู่เมืองไทยมันไม่สบายนอนไม่หลับเลย ห้องอาจจะแย่เลย เขาเต็มทนแล้วสุดขีดอยากกลับบ้าน
I can't find a single pair of underpants that fit.
เขาบอกว่าเขาหากางเกงในที่ใส่ได้ไม่เจอกำลังอวดว่าเขาเป็นฝรั่งของเขาใหญ่ แล้วถ้าหากางเกงในของคนไทยมันจะเล็กไปเขาต้องหาของใหญ่ที่เขาจะใส่ได้สบาย
I'm gonna sit here and eat what's left of my budget.
David! David!
Happy?
I found your bag!
แล้วลองดูคนนี้ที่กระเป๋าหายนะครับ เขาเจอกระเป๋าแล้ว แต่ดูวิธีการแต่งตัว เนื่องจากว่าเขาบอกว่าเขามีญาติที่ผลิตเสื้อผ้า ลึกๆ คิดว่าคนชื่อแฮปปี้นี้กำลังทำอะไรก็ได้ที่จะสแกมฝรั่งให้ได้
You found my bag.
I told
ตลอดทางจากกรุงเทพไประยอง ลองดูสิครับว่าประเทศไทยที่สวยงามเป็นแบบไหน
Colleagues.
มันเขียนว่า Executive Hotel เขาประดิษฐ์ขึ้นมาเพื่อที่จะดูแย่ๆเก่าๆ อันนี้ไม่ได้เป็นโรงแรมจริง
Come on!
What are we doing?
Putting all our hopes in some kid we met at an airport?
We need a whole new design.
อันนี้ประเทศไทยที่
And redo the contract.
And the budget.
สวยงาม
Brian.
Brian.
But I'm still hungry!
Not happy about this.
Can you take a look at the budget?
มันอยู่แม่น้ำเจ้าพระยาอ้วกอยู่เพราะว่ามันไม่สบาย
Budget!
แล้วต้องอุ้มเด็กด้วยนี่ให้มันดูตลกว่ามาเมืองไทยขนาดนั่งระบบสาธารณะมันจะอึดอัดมากเลยมันต้องเป็นอย่างนี้ต้องอุ้มเด็กของชาวบ้าน อ่ารถเมล์นี่คือรถเมล์ของไทยนะครับถ้าต้องใช้ระบบสาธารณะก็จะมีอย่างนี้เลยซึ่งในจิตใต้สำนึกของฝรั่งเรานึกถึงภาพที่เคยเห็นของอินเดียหรือปากีสถานเวลามีคนนั่งเป็นฝูงเลยเป็นร้อยคนถึงเขาเอาของไปวางบนรถทัวร์หรือรถเมล์เก่าๆแล้วก็นั่งอยู่ข้างบนด้วยซ้ำซึ่งมันไม่มีในเมืองไทยแต่เขาสร้างภาพแบบนี้เนื่องจากว่าเป็นภาพที่ติดใจฝรั่งเวลานึกถึงประเทศที่ด้อยพัฒนา
Quick! That way, that way!
Thanks, Brian. Like that. Okay, now the budget, Dave.
ตอนนี้เขานั่งรถไฟถามหน่อยจะมีรถไฟประดับแบบนี้ที่ไหน
Dave?
Dave! Guys! Guys!
I couldn't find a taxi.
แล้วเดฟตกรถไฟก็ไปเมืองไทยก็อาจจะตกรถไฟด้วยซ้ำ
But I did find.
แล้วเขาบอกว่าเขาไม่สามารถจองแท็กซี่ได้แต่ไม่เป็นไรเขาสามารถจองคันนี้ได้ดูตลกไหมอาจจะคิดว่าตลกแต่มันไม่ตลกเพราะว่าคิดดูถ้าเป็นชาวต่างชาติที่คิดในแง่ลบต่อไทยอยู่แล้วเขาคิดว่ามันไม่ปลอดภัยสกปรกก็สกปรกแย่ก็แย่แล้วอยู่ดีๆกำลังพิจารณาว่าจะไปเที่ยวไทยไหมเฮ้ยถ้าต้องนั่งแท็กซี่แบบนี้ไม่ไปนี่แหละทำไมถึงหนังเรื่องนี้มันร้ายแรงจริงๆ
Contract done. Design.
Three minutes.
Dave, budget!
แล้วเขากลัวมาก
I told you, easy squeezy.
เนี่ย easy squeezy ใช้มุกนี้อีกแล้วมันมุกที่น่าเบื่อมาก
Please, I don't ask for much.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเขาก็พูดผิดอีกแล้วก็เลิกใช้ Apple ซะถ้าอยากจะเรียนภาษาไทย
You are from Better Bag?
You've heard of us?
No, Brian called me. It'll be ready by Friday.
เขาทำสัญญาจนได้
What's Thai for I love you?
เขาเป็นไงอ่ะ
เขาเป็นอเมริกันพี่
เหรอ
I think she likes me.
ก็ I think she likes me อันนี้คือมุกของฝรั่งเวลาลุงแก่ๆมาเมืองไทยแล้วพอไปเที่ยวบาร์ผู้หญิงเขาจะคิดว่าเฮ้ยคิดว่าผู้หญิงคนนี้ชอบคุณนะแต่จริงๆเขาเป็นผู้หญิงขายตัวหมดเลยอันนี้จิตใต้สำนึกฝรั่งเขาคิดอะไรเวลาเล่นมุกนี้มันไม่ได้เป็นมุกที่น่ารักมันเป็นมุกที่เหยียดคนไทยเราหาว่าผู้หญิงไทยเป็นโสเภณี
Great job, Brian. I can't believe we did it!
Easy squeezy.
Isn't your flight in like two hours?
เราอยู่ดีๆฝรั่งเขาเริ่มมาใช้สำนวนที่ไม่ถูกต้องแล้ว เนื่องจากว่าเขาอยู่เมืองไทยแล้วคนไทยใช้ภาษาอังกฤษผิด
Ain't nothing gonna break my stride. Nobody.
อ่ะลองดูสถานีรถไฟถามหน่อยเวลาขึ้นรถไฟมันจะหน้าตาอย่างนี้ไหม เวลาขึ้น บี ที เอส มันจะดูแบบนี้ไหม จริงๆถ้าไปนิวยอร์กอาจจะดูแบบนี้แต่เมืองไทยมันไม่ใช่ครับ เหมือนกับว่าเขาตั้งใจหาที่ดูแย่ที่สุดเพื่อที่จะถ่ายฉากนี้
Slow me down. Oh no, I got to keep
อ่ะ Apple
on moving. Ain't nothing gonna break my stride.
มาดูรูปภาพอ่ะ Kitty Litter Kitty Litter เป็นทรายที่แมวฉี่นะครับ นี่คือผลิตภัณฑ์ของบริษัทเราดูเขาเหนื่อยมากเหมือนเขานั่งเครื่องบินการบินไทย แต่เขาจะปรับสีให้มันเหลือง
Nobody
ๆอ่าแดดก็ร้อนมาก
gonna slow me down.
นี่คือฮิปปี้ที่อยู่ในโฮสเทลตอนแรกๆกำลังซักถุงเท้าอยู่ในอ่างน้ำในห้องน้ำเราเหมือนเขาเมายาด้วยนี่ไปเมืองไทยสุดท้ายจะต้องเจอคนแบบนี้
Oh no, I got to
แล้วมาเมืองไทยเขากินแมงมุมจริงๆกินแบบนี้ที่เขมรมากกว่ามั้ง
keep on moving. Ain't nothing.
แล้วอันนี้อีกอย่างหนึ่งเหมือนมาเมืองไทยต้องท้องเสียเราเหมือนกับว่าเขากำลังจะไปร้านขายยาไม่แน่ใจผมไม่ได้ยินเสียงแต่เหมือนกับว่าเขาไม่สบายเลยอาจจะท้องเสียก็กำลังหายากิน
Gonna break my stride. I'm running and I won't touch ground.
Apple พอดูคลิปนี้แล้วผมเห็นว่ามันแย่จริงๆเราอย่างที่พูดตอนเปิดคลิปนะครับถ้าเป็นคนไทยแล้วพอดูคลิปนี้ไม่รู้สึกแย่ผมไม่รู้จะพูดอะไรอาจจะเข้าใจไม่พอเพียงเรื่องทางวัฒนธรรมกับภาษาหรืออาจจะไม่รักชาติก็ได้ช่วยแชร์คลิปนี้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับให้เขาเห็นว่า จริงๆฝรั่งเขามองประเทศเราแบบนี้ทำยังไงให้มันไม่เป็นแบบนี้เพราะว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่พัฒนามากนะครับเราดูหลายอย่างในเมืองไทยมันดีกว่าของประเทศในยุโรปสหรัฐออสเตรเลียนะครับจริงๆอยู่ที่นี่ดีสบายไม่ได้ด้อยพัฒนามันตรงกันข้ามเลยนะครับมันทันสมัยมากจนเทคโนโลยีบางอย่างที่เราใช้ที่นี่เขาไม่ได้ใช้ที่ออสเตรเลียหรือสหรัฐเลยเดี๋ยวต่อไปผมจะทำอีกคลิปหนึ่งเป็นภาษาอังกฤษให้ชาวต่างชาติเข้าใจว่าจริงๆทำคลิปแบบนี้มันทุเรศแค่ไหนลึกๆในใจผมไม่อยากจะให้ Apple ได้กำไรได้ประโยชน์จากคลิปที่สร้างภาพพจน์ของประเทศไทยที่แย่มากแบบนี้ถ้ายังไม่ได้กดติดตามนะครับก็กดไปเลยครับจะได้ช่วยอัลกอริทึมในการเผยแพร่สิ่งดีๆที่เรากำลังสร้างขึ้นมาผมอยากจะสร้างภาพพจน์ของประเทศไทยที่ดีต่อสายตาของทั่วโลกนะครับแล้วการกดติดตามมันจะช่วยนะครับผมเจนะครับไว้เจอกันครับสวัสดีครับ